Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst night.
Be the legend.
โอเคนะครับผมต้องขอกราบ สวัสดีครับ
You and me, we're a team.
ชนะพระราที่ชิแกนหายใจกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ ผม DIMONIX FF นะครับผม
Patience is a virtue.
ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับตาแรก 14 <laughs> เอาไปเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายเป็น EP ที่2แล้วกันนะครับผม ไปดูกันเลย ไม่รู้นะ เห็นโหมดหมาป่าเดียวดายเอาแรงออกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะครับ ผมกดแรงหมาป่าเดียวดายไม่ได้นั่นแหละจริงด้วย อ๋อแรงเยอะเกินไปประมาณนั้นเหรอ ทำไมผมคิดว่าเสื้อแรงมันอันเดียวกันแหละ ใช่เสื้อแรงมันอันเดียวกันเลย ก็อันเดียวกันอีก ดูใหม่นะ ก็ได้เสื้อแรงใหญ่ก็เหมือนได้เสื้อแรง4v4 อ่ะ ไปเล่นกันเลยดู ไปเจอกันในเกม มาคุณผู้ชมตอนนี้ก็ไปอยู่กันที่เกมรู้สึก ซองใหม่โกงนะสำหรับผมอ่ะ โอ้ยืนนี่อีกแล้วฮะ หาย อุ้ยเชี่ยโอ้200 เมตร มาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในรอบที่2แล้วนะครับผม ไปดูกัน เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไปด้านนู้น ลูกซองก็มีทำไมไม่ใช้หรือ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในรอบที่3แล้วครับ โอ้โห แต่ละปืน ต่อยอะไรเพื่อน ต่อยอะไร ต่อยอะไรครับ ถ้าตอนไหนเห็นผมเงียบๆ ผมก็เอานมมากินแก้เครียดนั่นแหละครับ ยิงไม่ตายอ่ะหนู เอานมหมดละ อู้ เจ็บนะ เดี๋ยวขออีกสักเกม มันจบเร็วเกิน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเร็วนะครับ เดี๋ยวคลิปไม่ถึง 8 นาที เดี๋ยวถ้าจบ 5 นาทีมันจะเป็นอะไรไหมคุณผู้ชม น่าจะเป็นนะ โอเคครับ ถ้า ลืมพูดอะไรไปบางอย่างครับ ลิงก์โดเนทอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนผมแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ